มันไปใส่เบิดเนาะลูกเต้านี่มาคือมิดคือมีแท้ กูไปให้ไปหน้ามากกะสิบ่เห็นผู้ใดวานี่ ป้าดโทโทโทจะแม่นมันสำบายเนาะบัดนี้ แม่นะทุกข์ยากหลายไปให้ไปหน้าสู่มือสู่เว้นหาเฮ็ดหาสร้างสู่เลยมานอนเว้นนี่หวะ น้อย
โอ้ยอีหยัง
น้อย ลูกแม่ ไปหาล้างถ้วยล้างซ้ำกูแต่งไว้มื้อเช้าไปหยังเขาบ่เฮ็ดบ่ทำ
เออว่าไว้นั่นน่ะเดี๋ยวเขาหักล้างดอกเขานอนตื่นก่อน
โอ้ ยสะพอมึงบ่ได้ผัวนำบ้านนำเมืองเพิ่นเฮ็ดหยังมึงก็บ่เฮ็ดบ่สร้างมีแต่นอนเว้น
เออ เออเดี๋ยวเขาหักล้างหรอกนะ
ผู้ใดสิมาเอาสูยวงเสีย บ่เฮ็ดบ่สั่งไผสิมาแต่งสูอยู่หัน มีแต่สูสิได้ฟรีหั่นล่ะค่าดองน่ะ
เออจะไปนะ
ลูกลูกลูกอีแสงมันไปไสหนอ
โอ้
อีแสงมันไปไสหนอเห็นแต่อีน้อย แสง แสง อุทโธ สุมาสำบายคักแท
แม่นอีหยังล่ะอีแม่
้ กินแล้วก็นอนกูไปให้ไปหน้ามากกูแต่งมึงซักผ้าซักแพงคือบ่ซัก
เดี๋ยวจังหน้าก็ไปซักเจ้าอย่าจ่มหลายเจ้าเฒ่าแล้วน่ะความดันสิขึ้น
ไปซัก เอ้า ผู้เฒ่านี่ละหาให้มึงกินอยู่เนี่ย
เออจังหน้าก็ไป
ลูกแม่ไปซักผ้าปั้นผ้าเลยทั้งสองสูน่ะทั้งน้องทั้งเอื้อยบ่เฮ็ดบ่ทำอีหยัง
ซ้ำตานี้ก่อนแม่ ซ้ำตานี้ก่อนเดี๋ยวสิไปดอก
ลูกลูก
จะจะไปรถเดี๋ยวซ้ำตานี้เฮาลุกไปดอก
สูสิมานอนยุงสิบ่ได้บ่ได้ลูก
แม่เจ้าอย่าจ่มหลายมันตายแล้วนี่
ให้มันตายโลดเกมหั่นน่ะ
เออเดี๋ยวจังหน่อยไป
มันเล่นแต่เกมอันใดก็บ่เฮ็ดบ่ทำถ้าบอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดเฮือนซ่านก็บ่ปัดบ่กวาด
เออเดี๋ยวจังหน่อยจังหน่อย
โอ้ซุ่มนี่ล่ะสิบ่ได้ผัวบัดนี้
แม่จะไปหากินข้าวรถจะเมื่อยนะ เฮาบ่อยากเด้อ
เมื่ออยู่หั่นล่ะ
ไปรถแม่ โอ้ชิ
ลูก
อ้าว โอ้ย
เฮ้ย มื้อแลงแล้วล่ะสิไปหานั่นน่ะ <laughs> บอกอีพ่อกับอีแม่หน่อยเด้อ <laughs> สิซื้อบักซี่สิไปฝากดอกอีพ่อ <laughs> จ้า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 ขายบ่ยากดอกข้อยกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อืมกำลังสิไถนา
บักเทศ
อันใดแม่
มึงเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ยคุยกับ หมู่
งัวน่ะอยากกินน้ำเพราะแห้งแล้วไปหยังสุบ่ไปเอางัวกินน้ำกินในบ่เอางัวออก
เอาคือบ่ตักให้มันแหน่ซั่นน่ะ
โอ้ยสุสิมาใส่แม่นี่หว่ากูเลยเฒ่าเพราะแห้งแล้วกูเฮ็ดเลี้ยงสุมาโดนแล้วหั่นนะ
กำลังคุยเรื่องงาน
โอ้ยสุกะบ่อีตนพ่อกับแม่เนาะ
ก็รู้ตนอยู่ก็
เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นี่ละมื้อใดก็ได้กูเลี้ยวเบิ่งมาหลายมื้อแล้วกูอดมาโดนแล้ว
ก็เล่น คุยเรื่องงานตัวสิเฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งงัวกินน้ำกินในแต่ละมื้อน่ะสุได้เวียกจักอย่าง
เออ จักหน่อยข่อยสิไปดอกอีแม่
โอ้ยบอกยากสอนยากปานนี้กูคือสิบ่ให้อยู่นำดอก
เจ้าอย่าจ่มแฮงกูบ่อยู่สิไปอยู่นำผู้ใด
อ้าวไปหาเหตุการณ์เหตุงานตัวคันสิมาขี้คร้านอยู่นำกูน่ะ
ก็สิเอาไปดอกมื้อเดียวเจ้าไปเฮ็ดหยังก็ไปโลด
โอ้สูนี่เว้ายากคักคัก
อืมเดี๋ยวสิไปดอกอีแม่
บ่อายบ้านอายเมืองเพิ่นบ่
อย่าจ่มหลายอย่าอย่าจ่มหลายอืม
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง เจ้านายเขาคุยอยู่คุยคุยเรื่องงานอยู่
โอ้ย
เจ้าไปเจ้าไปนอนเว้นโลดข้อยสิเฮ็ดดอก
บ่ได้เรื่องเลยสูนี่ เทิงยิงเทิงชาย
อืม เอายังบ่ไปวะ
บ่ไปแล้วงัวกูบ่ได้กินน้ำ
โอ้ ยสิเอาไปกินดอกสิว่ายืนเฝ้าอยู่ปานปิ้งปลาโลดผมสิไปดอกแม่ผู้เดียว
ไปเด้อ
ครับครับ
จะตัวกุนมือได้กระได
จ้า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  โอ้ยคุณแม่นี่ก็ได้โอ้แม่ยายข้างบ้าน
ไม่ใช่แม่มึงบ่
เอายังบ่ไปอีกตีดิเนี่ย
บ่ มึงว่ากูประสาทบ่ดีติ
บ่ได้ว่าผมว่าสิไปเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง
แม่นจะบ่
ครับ
เออแล้วไป
โอ้ยแม่นี่ขัดขวางความรักอีหลีเด้อ โอ้ย เออ จังซี่ละเราต้องเป็นจังซี่อืม
โอ้ยมายังมานอนอยู่คือเก่าอยู่มายามใดนอนอยู่คือเก่า โพดขี้ข้านขี้นั่นอีหลีลี่เอ็นนี่ อีน้อย
อืม
หอยมึงออกพูน่ะ
เอออย่ามันมันก็สิฮ้อนคือเฮาหั่นล่ะ
โอ้ ยบัดได้แท้มึงเลยเปิดพัดลมใส่หอยมึงเนาะ
เออมันก็คือสิฮ้อนคือเฮาหั่นล่ะเฮาก็ยังฮ้อนเนาะ ให้มันหายใจแน่มันก็ขาดออกซิเจนนั่นล่ะ
เฮ้ยได้รีบ่ดิเด้ อีแม่เรานำโพด นำให้แต่ลูกจะสิว่าแนวใด จ้าคือฮอด
โอ้มึงยังบ่ทันไปปานนี้ว่าบักเทศ
โอ้ยอีแม่
โอ้ยเมียมึงหนีน้ำผู้บ่าวแล้วบักเทศ
ก็สร้างแม่มันเถอะแล้วแต่มันสิไปเถอะ มันมีผู้สาวใหม่แล้วอยู่ในป่ามันยังหมุนมาอยู่
มึงยังมาไปปานนี้ว่าอีเสียง
สิไปอยู่แม่ค่อยขี่อยู่ออกไปก่อนอุ้ยหนูขี่กันยังนำ